สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ ครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้าของเจ้ากระบะเรนเจอร์นะทั้ง2คันนะครับ คันขาวปี 2011 นะคันสีเทาปี 2010 นะ ก็คันขาววันนี้เฮียอาร์ม มีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็คือตัวนี้นะ คอมแอร์นะครับ เพราะว่ามีอาการคอมแอร์ดังนะดังเป็น ระยะระยะนะครับก็เลยจัดคอมแอร์ใหม่ลูกหนึ่งนะเพิ่งไปซื้อมาเมื่อตะกี้นะ ครับส่วนอันนี้ช่างก็กำลังยกชุดคลัตช์ให้นะครับ รถมาสภาพแอร์เย็นนะครับ แล้วก็มีเสียงลูกปืนคลัตช์ดังนะฮะ ก็จัดการเปลี่ยนนะครับ นี่ฮะ แอร์เย็นแต่ว่าคอมมันดังเราก็เปลี่ยนคอมใหม่ไปลูกหนึ่งนะแล้วก็ ลูกปืนคลัตช์ดังแต่ไม่ได้เปลี่ยนลูกปืนนะผมเปลี่ยนยกชุดคลัตช์เลยนะฮะไหนๆมันก็ยกลงมาแล้ว อันนี้ก็คือพวกสารหล่อลื่นต่างๆนะอะไรส่วนอื่นที่ เตรียมจะ ใส่เจ้าคันนี้ไปนะ นี่นะครับ เนี่ยฮะช่างกำลังรื้อนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยครับก็เดี๋ยวยกชุดคลัตช์ชุดใหม่ใส่เข้าไป ส่วนเจ้าคันนี้นะคันปี 2010 นะ คันนี้เดี๋ยวรออะไหล่นะครับ รออะไหล่มาน่าจะวันสองวันนี้นะฮะอะไหล่มาก่อนสงกรานต์อยู่แล้ว นะครับ ก็อย่างที่บอกนะรถผมเป็นรถซ่อมก่อนขายนะฮะเก็บงานก่อนขายนะฮะ ไม่ได้ขายตามสภาพนะ สีขาวปี 2011 สีเทาปี 2010 ไม่ต้องกลัวท่านเอารถไปในสภาพที่พร้อมใช้งานกิ๊บๆแน่นอนนะ บางทีรถเราขับมาเนี่ยมันผ่านทุกอย่างนะเครื่องดีแอร์เย็นแต่ว่า เวลาเรามาตรวจเช็คเจอหรืออะไรก็ตามที่มันใกล้จะหมดอายุ หรือว่าออกอาการแล้วเราก็จะดำเนินการเปลี่ยนนะเปลี่ยนหรือจัดการซ่อมบำรุงให้ก่อนขายนะ ก็ไม่ได้อยากจะขายตามสภาพนะฮะ ก็อยากให้ทุกท่านได้รถที่ดีที่สุดนะครับไปใช้งานนะฮะ ผมไม่สามารถทำให้มันเป็นป้ายแดงได้นะครับแต่ผมสามารถทำให้มันพร้อมใช้ที่สุดได้นะฮะ นี่นะครับก็เดี๋ยวไงก็ฝากติดตามกันไว้นะฮะ รถถ้าเสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมเปิดตัวขายครับ นะครับ ผมไม่ได้ขายรถราคาแพงนะผมขายรถราคาเหมาะสมนะฮะเพราะว่าผมซ่อมก่อนขายไม่ได้ขายตามสภาพนะครับ นี่ฮะ สวยๆทั้งสองคันเลยครับ ผมจำไม่ได้นะว่าคันไหนเป็นมือเดียว นะครับเดี๋ยวไง ติดตามกันไว้ฮะ รถเสร็จก็พร้อมเปิดตัวทันทีนะครับผมสวัสดีครับ